คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมอยู่ในเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็เลยดูน่ารักนิดหน่อย วันนี้เราอยู่ในแบบ The Gym Obby มาดูกัน ไป แกมาช้าเกินไปแล้วนะผมก็ได้ครับก็จ้อย ตรงเนี้ยคนไม่ค่อยผ่านกัน ผมเคยเห็นอยู่ เช่นผมเลย มา เดี๋ยวพวกเราจะทำให้ผ่าน โอ้ตายมาทำไมตายอ่ะผมใส่โดนไปนิดเดียว โอเคไปต่อกันเลย อย่า โอ้ยจังหวะต้องดี โอ้โห คนตายรัวๆเลย จังหวะต้องดีจริงๆครับ โอเคฉันอยากกิน ไม่อยากกิน นี่มันกินเตาแกชัดๆแกเก็บกันกินที่พื้นก็ได้ไม่ใช่เหรอ อันต่อไปไป อะไร ผมก็ว่าอยู่ว่าอะไร หัวไปเลย เอาล่ะต่อไป อียะ ยะ เย้ โอ้ย เอาทะลุด้วย ไม่มันทะลุได้นี่หว่าเฮ้ยไม่มีใครรู้ ยกเว้นพวกเรายกเว้นผม เหมือนเขาอัปเดตใหม่แฮะ โอ้โหเอ้ยเหมือนผมหล่นลงมาเลย ชอบอะมีอะไรบ้างอะ โอ้ ไม่อะ ผมไปดีกว่า ไปโอ๊ย เดี๋ยว
อะไรวะ
ผมออปปี้ก่อนนะครับ คุณต้นอย่ามากวนพี่กำลังถ่ายคลิปอยู่ พี่กำลังอัดคลิปอยู่นะคุณต้น เอาละครับ เอ้ยจะ อุ้ยได้ เอาใหม่ อุ้ยจะ จะตกเย่ รอดครับ
Yeah boy.
โอเคครับไปต่อกันเลย ง่ายๆอันนี้ เซฟ โอ้โหแตกหนึ่งเลยครับ ขอบคุณไป เถอะเฮ้ย ครูนี่มันใจร้ายจังเลย เอ้ยอียะ เฮ้ย ไป ย่า ย่าย่าโอ้ยเกือบถึงแล้วอะ
มาแย่บอย
ร่างแตกสลายเลย
มันบอยให้คิวให้ของหน่อย
โอเคไปต่อเลย อาจจะมีขัดข้องนิดหน่อยเพราะน้องผมอยากเล่นครับ อย่าโอเคเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปห้ามชน มันง่ายมากเลยใช่มันง่ายมากๆง่ายมาก ห้ามชนไป โอเคครับ ไม่เห็นมีคนเลย ไปดีกว่า โอ้ไม่ ไปเขาไปซะ มันจะกินเราแล้วเราก็จะแตกเป็นเสียงๆไม่ โอ้ยโอ้ยอยู่ที่ไหนเนี่ย ไปเข้าไปโอ้โห ครูนี่เป็นไรเนี่ยมันกินแล้วเข้าไปแล้วนะเนี่ย เร็วๆเร็วๆก่อนที่น้ำย่อยมันจะขึ้นมา โอ้โหมันกินของเยอะแยะเลยโอ้โดนได้อยู่ บาร์บี้ ทำไมนายไม่เจ็บ โอ้ยเจ็บจังเลยฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละเส้นเลือด ของฉัน โอ้โหโหโหไม่มีใครมองไปหรอกยกเป็นฉันเหรอ ไม่เนาะ อย่า เตะกระดูกสันหลังอีก ไปดีกว่า ย่าเย่ นี่มันรูก้นมรณะ เราต้องไปจริงเหรอเนี่ยรูก้นมรณะ ผมตาย
ไม่สุดกระโดด
มาครับไปรูก้นมรณะกัน ผมเรียกว่ารูก้นมรณะ เฮ้ยจ้ะ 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 จ้ะเย่ ออกจากรูตื่นมรณะได้แล้ว โอ้อะไรเนี่ย นายมาที่นี่ดิ ก็นายไม่รู้เหรอว่าฉันเข้าไปในท้องนายเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ ไป โถ่ย เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ไอ้ครูเนี่ยมันบ้าไปแล้ว เราต้องรีบหนีก่อนที่ นี่คือการฝึก ผมไม่สนหรอก โถ่เอ้ย ไป โอ้โหลงน้ำแล้วตาย เฮ้ยแต่ตัวลอยได้ เป็นเหมือนโดนัทเลยน่ากินมาก อีกจ้ะ
ไม่ใช่
โอเคไป เก็บห่วงยาง ไปเราต้องรีบหนีโอ้ยไม่นะอย่าหนี ผมต้องหนีมีอะไร มันดูแปลกๆเย้ ทะลุทะลุโอ้ย ฮะ โอ้ยเราจะออกยังไงอ๋อตรงนี้ ไปไปไป มีแค่ทางเลือกทางเดียว เนี่ย อีจ้ะ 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 อีจ้ะเย้เสร็จแล้วไปต่อถ้าลงตรงนี้จะเป็นยังไง นั่นไงผมว่าแล้วไม่น่าลงเลย โอเคมาต่อกันเลย ง่ายจะตาย ยิมนี่ต้องรีบหนีแล้วไม่นะ ฉันจะไปดักแกข้างหน้าไม่เชื่อหรอกคุณครูบ้า ทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นตัวเตี้ยเลยตั้งแต่ผมตัวสูง10 เมตรเอา นายผ่านการฝึกแล้ว เย้ เอาต่อไปการโดดร่ม โอเคครับ เย้ โอ้ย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  ว้าวเรามาถึงแล้วเหรอเดี๋ยวแป๊บนึง checkpoint โอเคขอบคุณถ้าใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub เอ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยว เอ้ยมีการวิ่งด้วยการจำด้วยเอ้ยยะ มาเดี๋ยวพวกเราจะไปกันว่า ว้าวนั่นไงที่เราไป ดูกัน ว่าเพื่อนเราถึงไหนแล้ว โอเคไป โอเคเดี๋ยวพวกเราจะไปดูกันว่าแมปที่พวกเราเล่นมา จากไหน มาดูกันว่าหน้าปกอยู่ไหน โอเคไป
บนโต๊ะไอ้คิว
โอเคครับโอเคอันนี้ก่อนนะครับ
กัน
ขอบคุณครับ